Животного. То есть, когда агрессивный какой-то хищник, он прячет свою голову между лап и поднимает одну из лап.
ยังยังเลย
Думает, что это медоед, от него отступает. Иногда его кусают, он хромой на землю уходит, следовательно,
นะเขาจะเทาๆแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
хвостом
ฮะ
его собой.
ใช่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
Он ест, что такое? Ну, я полагаю. Вообще он питается муравьями, да, и термитами. Возможно, это вот... Можно дальше проходить.
น้านุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวแป้ง อยากเห็นน้องเดินจัง
อาร์
เอารถไปขายแล้ว ไอ้เจ้าโอเลี้ยงสวัสดีครับนั่น
อาร์ตว่า มันคืออาร์ตว่า
คุณจีสวัสดีครับ วันนี้ท่องเที่ยวมายืนดูน้องเยอะมากนะครับ มีทั้ง เอฟ ซี น้ารุนมีทั้ง สวัสดีครับคุณเอครับ
ที่ที่เขาโพสอ่ะ
ฮะ
ถ่ายน้ำ
ไปถ่ายรูปส่ง ตัวน้อยสวัสดีครับ หนูก้อยสวัสดีครับคุณเอ
ไปอะไรอยู่
นะอาหารแตงโมย่างเดี๋ยวทางคลังอาหารจัดการให้ครับ ขายหมดแล้ว <laughs> อะไรหมดว่าไงคุณเจี๊ยบ หันกล้องไปเลยไหม <laughs> มีคนก็จะออกกล้องกันทุกคน นี่ไง <laughs> อุ้ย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 เขามีสองกล้องกลับเลยทุกคน เอฟ ซี อะไรไงหุยเอาอะไรขายเลยเหรอโอเลี้ยง เอาไว้ให้น้าใช้ก่อนมอเตอร์ไซค์อะ ตัวน้อยออกมาแล้วนะอ้าวเนยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักไม่ครบมีงอนนะทักให้ครบ
สวัสดีเจี๊ยบสวัสดีคุณโนวี่สวัสดีแป้งเปิ้ล
แม่หญิงแม่
แม่ เอาสวัสดีครับคุณอิงครับใครครับ แม่ฟ้าเอาสวัสดีครับ อุ้ยเข้ามากันเป็นแก๊งเลยเนี่ย สวัสดีคุณประกบ อัมบัสสวัสดีครับ คุณมดโมเต้สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะ สาวๆไปกันครบเลย ใช่ครับ ปิก้าขอบคุณครับ วันนี้เขามาเนี่ยเขาจะมาวันเกิดหมูตูนนะครับมาฉลองล่วงหน้าวันเกิดหมูตูนขอบคุณมากไข่ต้ม คนเยอะแน่เลยวันเกิดตูนขอให้เป็นอย่างนั้นทีเถอะสวัสดีครับหนิง รอดูออนไลน์ครับแต่คงไม่มีการร้องเพลงนะครับไม่มีการร้องเพลงอวยพรเนาะ นะครับก็แค่เป่าเค้กให้พอ สวัสดีครับพี่ป๊อก เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยทุกคนขอเปิดหน้าหน่อย
ขนลงหน่อยอ๋อปิดหน้าเอาปิดหน้า เอ
รอดูเขาทานเค้กพอจะนะโอเค น่ารักใช่ครับเคียวโกะ คุณมามี่สวัสดีครับ
แก่แล้ว
หลานคนแรกเลยไหมคะ
เปลี่ยนชื่อจากน้ารุนเป็น
ไม่มีโยเกิร์ตด้วย
ตาลุน
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวขอให้ แม่ๆเขาเปิดโยเกิร์ตให้หน่อยครับอาศัยก่อนต้องอาศัย
น่ารัก
อ่ะ ระวังกระเด็น
เออไม่ใช่อย่าเอาเข้าตัวอย่าเอาเข้าตัว
อย่ากระเด็นนะ
มันมันป่องแล้วมันป่องแล้ว
มันจะกระเด็น
เออ มันจะกระเด็น นี่ทุกคน ดูนิ้วดูนิ้ว ดูนิ้วน้อยๆ
ว่าเลยหรอ
หมดก่อนแป๊บนึงแป๊บ
รอแป๊บนึงนี่คือจะกินเองแล้วนะคะ
<laughs> ตามสบายเลยตามสบายเลย
อาหารในถาดคืออะไรบ้างครับน้ารุณ
ก็มีอาหารเม็ดมาซูริเป็นหัวหัวอาหารเม็ด แช่น้ำให้พองผสมด้วยผลสุกอะโวคาโดกล้วยหอมไข่ต้มน้ำส้มคั้นพร้อมด้วย
โยเกิร์ต
โอ้โห วาเลนเซียเลยไหมอ่ะ
ไข่ต้ม
ขนลุก นุ่มครับขนตัวน้อยนุ่มมาก นิ่มจริงๆนะทุกคนเนี่ย
ไม่เชื่อ
นี่ไง
อุ้มมาจับหน่อย ไม่เชื่อไม่เชื่อ ของนี้ไม่ต้องพิสูจน์
อุ้มมาแล้วถ้าเกิดเขาไม่เลี้ยง <laughs>
เออต้องใส่ถุงมือ
สวัสดีคุณยุ้ยครับ อุบลฝนตกอ๋อที่เราเลยบอกน่ารักขอบคุณครับ ดูทุกคนดูนะตั้งแต่หน้าเลย
ดูยากค่ะตาติ่ง
มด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  มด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 
มดมด
นี่หาง
หลับหรือตื่นนะ
หลับครับ
หลับหลับดูในไลน์
เกาะแน่นเลยใช่ ดูในไลฟ์เอาใช่ไหม
มองไม่เห็นไง
อ๋อ ขอบคุณคุณกีตาร์ครับตัวน้อยเหมือนตุ๊กตาเลยน่ารักใช่ครับ
น่าดึงหางคุณแม่ ง่วงเลยจากลูกอะไร
หางอวบครับใช่หางอวบมากครับใหญ่มาก วิเข่าร้านดังก๊อปอะ
นะปล่อยซันเดย์ยัง
ซันเดย์กินอาหารอยู่ครับ แม่ดีๆ
อะไรจัดกว่า
แม่ดูอะไร เดี๋ยวลูกตก
โอ้โห แม่หมูแม่หมูแม่หมู
เสียงเขานะอัมบัตบอก
แม่หมูถามมาตรงนี้เลยอยากกินใกล้ๆแม่หมู แม่มากินตรงนี้
เขาอยู่บนหลังตลอดเลยเหรออ่าใช่ครับ
เอาถามมานี่นะทำไมไม่เอาถามมาวางตรงนี้
ได้ได้ได้ตามใจได้ รอแป๊บลูกตามมาตามมาลูกวินนี่มามาลูกมา มาแล้วลูกมา
นะ โยเกิร์ต
ขอเยอะเกิดด้วยค่ะ
เอาฝาออกให้แล้วปาดให้แล้ว
ขอบคุณครับ
เฮ้ย นะคะคนสวย
นะหลบไปข้างหลังเลย
โอ้ อะไรวะเนี่ย น้ารุนโดนไล่เฉยเลยทุกคน
เอ้ย เขาดัง ได้ยินเสียงเขาดังก๊อบแก๊บ
ได้ยินเสียงเขาดัง มือใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ยคุณแม่ชอบ คุณแม่กินโยเกิร์ตได้เองแบบนี้เลยเหรอ เร็วมาก
น่ารักใช่ครับโดนไล่น้ารุนโดนไล่ตลอดอ่ะ
เดียว
แก๊งนี้ยกให้เขาครับเขาเป็นเจ้าแม่
โยเกิร์ตน้อยไป น้ำตาลเยอะเกินใช่ใช่